สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจว Channel เด้อจ้ามื้อนี้สาวเจวกะขึ้นจากไฮ่จากนาแล้วเนาะแต่ว่าคิดอยากกินแบบหวานมันนะทุกคนสาวเจวก็สิไปขุดหวานมันอยู่ในข้างเถียงสาวเจวเอง อุปกรณ์ที่เราสิไปขุดก็มีเสียมแล้วก็ส้วนพี่น้องแล้วก็จกพร้อมเฮาแบบไปครบชุดเลยเนาะย่านเพื่อแบบ เพราะว่ามันที่เราสิไปขุดก็สิเป็นมันแบบมันหึบทุกคนบ่ฮู้ว่าทางบ้านพ่อแม่พี่น้องเอิ้นว่ามันหยังเนาะ เดี๋ยวสาวเจียวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะว่ามันหึบที่ว่าสาวเจียวสิเอามาเฮ็ดกินน่ะเป็นแนวใดปะ <laughs> เอาหลายเลยทุกคน เพราะว่ามันอยู่เลิกแฮงทุกคน เฮาต้องแบบใส่หลายอย่างไปเนาะ เพื่อว่าบางอย่างก็ต้องแบบจำเป็นต้องใส่นะทุกคน มันลึกแฮง รู้สึกว่าสิอยู่ป่าฮกคักอะไร <laughs> อ่ะ ทุกคนมาฮอดบ่อนมันที่เฮาสิขุดได้ทุกคน นี่ล่ะเครือมันสิเป็นประมาณนี้ เฮาสิให้เบิ่ง นี่จ้ะทุกคน มันมีหนามพร้อมด้วยทุกคน ระวังแน่ ใบมันสิเป็นจังซี่จ้ะทุกคน ทางบ้านสาวเจวเนี่ยเอิ้นว่ามันหึบ แต่ว่าทางบ้านพ่อแม่พี่น้องอะเอิ้นว่ามันอีหยังทุกคน บางบ้านเขาก็เอิ้นแบบมันเสาจ้ะทุกคน แต่ว่าหัวมันเฮาก็สิมาขุดให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าหัวมันสิเป็นจังไดเนาะจ้ะ มา เดี๋ยวขุดกันเลย ก็เห็นแต่พ่อสาวเจวแบบไปขุดมาเนาะ ก็เลยแบบเอามาต้มกินมื้อนั้นก็แซ่บๆทุกคน เฮาก็เลยจะมาขุดไปต้มอีกรอบ รอบนี้ว่าสิเฮ็ดหวานกินจ้ะ สาวเจวก็สิเปลี่ยนเป็นเอาจกเนาะทุกคน เพราะว่าด้วยความที่แบบมันอยู่ลึกเนาะ แล้วก็ต้องเฮาต้องเคลียร์พื้นที่มันก่อน แล้วก็เฮาต้องขุดแบบบริเวณนี้มันก่อนจ้ะ เครือมันก็หัวก็แล้วแต่เครือมันเนาะทุกคน เฮาต้องเบิ่งเครือมัน ถ้าเครือมันใหญ่ก็สิหัวใหญ่ทุกคน แล้วก็ไปอยู่เลิกๆมันอันนี้ ขุดก็สิเมื่อย บางเทื่ออาจสิท้อไปเองก็ได้ <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นเครือน้อยๆก็เป็นหัวน้อยๆเนาะทุกคน เฮาก็เลยต้องหาแบบเครือใหญ่แบบนี้เอาจ้ะ เพื่อหัวมันสิใหญ่จ้ะ ลำบากแน่ทุกคน เวลาอยากกินของแซ่บก็ได้ มาสาวเจวก็สิมาเอาไปต้มแล้วก็ไปเฮ็ดหวานทุกคน ทางบ้านพี่น้องเคยกินบ่จ้ะ แล้วเอาไปเฮ็ดหยังกินแน่จ้ะ เฮาก็สิเปลี่ยนเป็นส้วนเอาจ้ะทุกคนบัดนี้ ด้วยความที่มันต้องอยู่เลิกแฮงๆ อีหลีเด้ บ่แม่นว่าสิกินได้ง่ายเด้ทุกคนจ้ะ แล้วเฮาต้องขุดลงไป อันส่วนที่มันอยู่แบบตื้นๆ แบบนี้ หัวมันยังแดงอยู่ เฮาบ่สามารถกินได้จ้ะทุกคน เฮาสิได้กินแค่เฉพาะหัวมันขาวๆ เพราะฉะนั้นเฮาเลยต้องขุดลงไปเลิกๆ พุ้นจ้ะ หัวขาวมันก็สิอยู่เลิกจ้ะ แล้วก็ขุดมาฮอดพี้ได้ ฮอดขนาดนี้ก็ยังบ่เถิงเลยทุกคนเอ้ย อันนี้เพิ่งแบบเคลียร์พื้นที่มันอยู่ก่อน <laughs> เพราะมันอยู่เลิกแฮง อันที่มันอยู่แบบ นี่หัวแดงๆ อันนี้ทุกคน ตื้นๆ เนี่ยนะ เฮายังกินบ่ได้เด้อจ้ะ เฮาสิกินได้เฉพาะหัวมันสีขาวแล้ว หัวมันขาวแล้ว แล้วก็มันสิอยู่เลิกกว่านั้นอีก หัวมันสิแบบยาวลงไปเลยทุกคน อยู่เลิกๆ <sighs> ทุกคน สาวเจวขุดมาฮอดพี้แหละ เบิ่งทุกคนความเลิก มาเบิ่งมันนะ ขุมมันทุกคน โอ้ เพียงเอวสาวเจวละทุกคน ความว่ามันเลิก มันเลิกแฮงอีหลีนะ สิมาพา อุ้ย เฮาสิพาทุกคนเบิ่งหัวมัน มา มาทุกคน หัวมันใหญ่ส่ำใด นี่ทุกคน แม่นมาเลย นี่ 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 พี่น้อง นี่แม่นละนี่ นี่ ส่วนอันนี้เห็นบ่ทุกคน แชร์ให้ทุกคนเบิ่ง นี่มันแดงอยู่จ้ะ กินบ่ได้จ้ะ ทั้งกินได้แต่มันก็บ่แซ่บเนาะ แต่เขาก็บ่กินกันหรอกจ้ะ เดี๋ยวลงมานี่เห็นนะทุกคน ขาวเลยทุกคนเห็นบ่ แต่ก็ยังออกแดงๆ ถ้าละขาวแฮงปานใดเนาะ อันนี้แบบ ยังบ่ถึงครึ่งกันทุกคน ส่ำนี่ยังบ่ถึงครึ่ง ฮอดเอวเฮาแล้ว ไป เฮาต้องไปต่ออีกทุกคน มาฮอดขนาดนี้บ่ยอมแพ้จ้ะ เฮาต้องได้กินแบบหัวขาวมัน นี่แหละลำบาก ทุกคน ตอนนี้มาถึงจุดหมายปลายทางสุดท้ายเฮาแล้ว เฮาขุดมาฮอดนี่ทุกคนเบิ่งความเลิก มาเบิ่งใกล้ๆ ทุกคน ให้เบิ่งว่ามันเลิกส่ำใด ป้า นี่คือการขุดมันหนึ่งหัวทุกคน มันต้องขนาดนี้วะ จนสิลิบหัวเฮาแล้ว เฮาสิพาไปทุกคน ตอนนี้มันก็สุดเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งเนาะ ว่าหัวมันใหญ่ส่ำใดจ้ะ นี่ทุกคน เบิ่งตั้งแต่หัวมันขึ้นไป นี่ ผู้ เฮานั่งสิบ่ค่อยได้เลยทุกคนนี่ นี่ สุดแล้วนี่ทุกคน โอ้ โอ้ ทุกคนนี่ หัวแรกนี่บ่แม่นหัวเดียวเด้อจ้ะ ทั้งเบิดมีสามหัวจ้ะ ส่วนหัวอีกสองหัวมันก็สิบ่ใหญ่เท่านี้จ้ะทุกคน แต่ละปีแต่ละเทื่อนี่ทุกคน ถ้ามันแบบใหญ่แล้วมันแก่เกินไป ถ้ายังบ่ถืกขุดนี่ มันก็สิตายแล้วก็เปลี่ยนหัวใหม่ออกมาเด้อคน นี่ นี่ อันนี้กำลังเปลี่ยนหัวเลยนี่ นี่จ้ะ ส่วนอันตายกันนี่ ทุกคนนี่ มันตายไปแล้วเนาะ มันก็สิถ่ายหัวใหม่ เปลี่ยนหัวใหม่มาเป็นมาจ้ะทุกคน นี่จะให้เบิ่งหัว อันนี้บ่ใหญ่ปานใดจ้ะ นี่ อ๋อ นี่ดิ นี่ มันสิเหนียว มันกินบ่ได้จ้ะ ส่วนนี้ทุกคน นี่ สุดตัวนี้ อันนี้ก็เหมือนมันเตรียมเปลี่ยนหัวแล้ว เพราะมันแก่แฮง มันลงเลิกเลยทุกคน เห็นบ่ มันตายแล้วนี่ เห็นนะ ทุกคน หัวหนูซื้อมันสิใหญ่ อุ้ย อะไรเนี่ย มันมีอีกด้วยนี่ ทุกคน เฮาก็ขุดข้างๆ มันเนาะ เดี๋ยวหัวนี่รู้สึกว่าสิใหญ่แฮงคักเลย นี่ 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 มาซับนี่ก่อน น่าสิเป็นแบบหัวหลักมันหรือเปล่าตอนนี้ทุกคนนี่ค่ะ เนาะ เบิ่ง นี่ ใหญ่คือกันนะนี่ก็ได้ แต่ว่าสิสั้นกว่าจ้ะ แต่ว่าใหญ่ อ๋อ นี่มัน อุ้ย อ๋อ มันออกไปข้างๆ มันทุกคน นี่เขาสับออกซ้ำนี่ เห็นหัวสับมัน ใหญ่ค่ะทุกคน นี่ละมันหึบของเฮาทุกคน ที่เฮาสิไปเฮ็ดต้มและเฮ็ดหวาน บักใหญ่หนึ่งหัวหนึ่งก็กินแบบ ซ้ำสิกินเนี่ยทุกคน เอาไปเฮ็ดหวานก็ได้นะ ที่แบบเป็นหม้อพุ้นแหละ มันของเฮาก็สิ้นสุดแล้วทุกคน นึกว่าสิแบบไปเลิกอีกกว่านี้บ่วะ นี่เฮาก็สิถมไว้เด้อจ้ะทุกคน เฮาก็สิปาเครือละหัวไว้บัดนี้จ้ะ เผื่อมันเป็นไม้พอนี่ เห็นบ่ มันกำลังสิเป็นอีกแล้วจ้ะ กับหัวนี่นะ เฮาก็สิถิ่มไว้อย่างนี้ เฮาก็สิบ่ออก เฮาก็สิบ่ขุดไปถิ่มแล้วจ้ะนี่ ไป ถ้าเกี่ยวขอขึ้นก็บัดนี้ ขึ้นจากหลุมก่อน โอ้ สุดยอด นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ว่าสิได้มาขุดมันลึกขนาดนี้มาก่อน ควายจิรอที่ว่าไปขุดตามทุ่งนาว่าเลิกแล้ว ขุดหัวมันนี่เลิกกว่าอีกจ้ะ <laughs> ชีวิตเฮา มันสาวเจวก็ขุดมาเรียบร้อยแล้วก็ได้เท่านี้เนาะทุกคน ถึงหัวใหญ่แฮงแล้วก็เลิกแฮงจนแบบ จนเมื่อย ตอนแรกว่าสิท้อแต่อยู่เคิ่งน่ะ แต่ว่าขุดมาฮอดนี่ยอมบ่ได้จ้ะทุกคน เฮาต้องขุดให้สุดเลย นี่ก็ได้ตามที่เฮาแบบตั้งใจไว้ ตอนนี้ก็มืดค่ำเลยทุกคน สาวเจวก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะ แต่ว่ามันอันนี้สาวเจวสิเอาไปเฮ็ดหวานเด้อจ้ะทุกคน แล้วก็มันหืบนี่สิเป็นตลอดปีนั่นนะจ๊ะทุกคน แต่ว่าที่ว่าเขาสิขุดนิยมขุดกันมากกว่าก็สิเป็นฤดูแบบฝนตก ฤดูช่วงประมาณดำนาถึงเกี่ยวข้าว เพราะว่าดินมันอ่อน เฮาสามารถขุดเลิกก็ได้เนาะ แต่ว่าวิดยามฝนยามนั้นก็ดินมันสิแข็งเนาะทุกคน เฮาก็สิบ่สามารถขุดได้ละจ้ะทุกคน อ่ะ มันหืบเฮาก็สาวเจวสิเอาไปเฮ็ดหวานแล้วก็เฮ็ดกะแล่มไว้กินยามฮ้อนทุกคน ก็สิประมาณยามเกี่ยวข้าวเลยทุกคน แช่ตู้เย็นไว้นั่นนะจ๊ะทุกคน เฮ็ดกะแล่มหรือว่าเฮ็ดไอติมแบบใส่ถุงเอาเฮ็ดหายเองนะทุกคนจ้ะ บ่ฮู้ว่าทางบ้านพ่อแม่น้องเฮ็ดกันหรือบ่ แต่ว่าเดี๋ยวสาวเจวสิพาไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดหวานกันอยู่ทุกคน ว่ามันนี่เขาเฮ็ดกันจั่งใดแน่เนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็สาวเจวขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ เพราะว่ามืดค่ำแฮงแล้วทุกคน ฟ้าวเมือเฮือนพร้อม ตอนนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจวเด้อจ้า สวัสดี สบายดีจ้า ไป